สวัสดีครับพี่น้องครับ พามาสำรวจรอบเกาะครับ ป๊าดบ่ได้มาโดนแล้ว มันได้ยี่สิบ สามสิบปีแล้ว เกือบสามสิบปีครับ เปลี่ยนไปหลายจำบ่ได้เลยเกาะ มาตอนนั้นก็น้อยๆนึงเนาะ มาตอนนี้ก็ถือว่า เพิ่นว่าทางเทศบาลครับ ถม เอาเอาหินมาลงแล้วก็ นะครับ เอาหินเอาดินมาลง ให้สถานที่มันกว้างขวาง เป็นหม้องท่องเที่ยว ก็ถือว่าโอเคครับ ดีขึ้นอยู่ นี่เอาหินแบบนี้มาลง อันนั้นก็ท่าเรือแหลมฉบังครับ พาย่างสำรวจอ้อมเกาะพี่น้อง บ่ได้มาโดนแล้วก็ตื่นตาตื่นใจดิ พักเรื่องปวดหัวไว้จักคราวกัน จักอิตั้งจั่งใดเวที คิดท่าบ่ทันออกอยู่ อืม อ๋อ โอ้ หม้องนี้จอดรถได้หลายอยู่นะ เป็นหม้องออกกำลังกายครับ นี่ครับ มีพระอยู่หลายบ่องค์บ่เนาะเนี่ย เกาะลอย เกาะสีชัง ไปทางไหนน้อเกาะน่ะ ซ้ำไปเที่ยวนำกันเอาพี่น้อง เพิ่นมาไปแล้วตัวน่ะ ก็สิโทรบอก จอกับประดับยังบ่ต้องเข้ามาเด้อว่า แต่ว่าเพิ่นเข้ามาก็มีหม้องจอดอยู่ จอดแต่บ่ต้องเฮ็ดงาน น่าสิโอเคอยู่ รอสายสายจักหน่อยเพราะว่ารอทีมงาน เพิ่นว่าวันวาเลนไทน์ซั้นน่ะ ไปให้เพิ่นย้ายรถทีมงานเพิ่นออก ก็เข้าใจครับอาชีพเดียวกัน เพิ่นเก็บแล้วหว่างใดใดเนี่ย ก็เลยให้นอนพักผ่อนครับของเราอากาศก็ บ่น่าเลวร้าย ครับ แต่ตอนนี้ก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพาลูกน้อง คิดแผนแล้วก็ลุยเลยครับบัดนี้ กินข้าวแล้วติ
กินไปเลย นั่งขี่กันบักห้าก็สูบยาบักบดอ่ะโอ้เหม็นยาอะไร
ไปทางไหน
ตายสิ ตื่นมาแล้วของเรา ปลาคอขาด
นี่ครับวิกเอามือนี่ คิดแผนกันอีอวยไปทางไหน ฮะ
อะ นั่นน่ะอยู่น่ะ เนี่ย อาคารนี้ไงน่ะ
อ๋อ
บริษัทจะไปข้างไปล่างไปล่างเขา
จีบอย่างกันเนาะผู้บ่าวผู้สาว
โอ้ย บางงานทะเลครับผมนะโอ้ยไม่เคยนั่งทะเลครับผมน่ะ แล้วเกิดมานี่หกสิบครับไม่เคยนั่งทะเลแค่สอนครับ เกิดมาได้หกสิบปีแล้วผมเนี่ย
เอาไปคุยว่าไปอยู่เรือ
เออเคยน้ำทะเลสอนหลายสอนโอ้ยมาอืดน้ำใสเลยครับน้ำป่าเต็มป่าเนาะ
ธรรมชาติพี่น้องหมู่บ้านอยู่เขามือนี้อยู่น้ำครับ
อ่า
เอออันนี้เขาไม่ได้อยู่น้ำเนาะโอ้ยอดซ้อนหลายครับอดซ้อนอดซ้อนหลาย จะไม่บางงามหลาย
เฮ้ยแหของคุณเลยของสาเลย
เหยียบเหยียบ
ของสาของคุณเอา
ครับผมประมาณนี้ครับสถานที่
ลงแหกันมือไหนบุ๊
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ